ต่อมาเราจะไปที่เมนูหลักนะคะ โดยไปที่เงินเดือน และเราจะเลือกตรงประมวลผลตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไป เราจะเลือกเป็นรายการตรวจสอบการคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ คลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าต่างรายการตรวจสอบการคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ ให้เราเลือก ต้องการคำนวณของเงินเดือนนะคะ เป็นวันที่ 02/2558 นะคะ แล้วเลือกอัตราภาษีที่ใช้เป็นแบบใหม่นะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะรันให้เราขึ้นนะคะ พอขึ้นหน้าจอนี้ให้เรากดปริ้นเลยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรานะคะ บริษัทดีและเก่งจำกัด เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ